พระโกศทองใหญ่ 3 รัชกาล พระโกศทองใหญ่หรือพระลองทองใหญ่ เป็นพระบรมโกศสำหรับทรงพระบรมศพพระมหากษัตริย์ พระอัครมเหสี และยังเป็นพระโกศสำหรับทรงพระศพพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงอีกด้วย สำหรับพระโกศทองใหญ่องค์ปัจจุบันนี้ เป็นองค์ที่ 3 โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นใหม่ ทำด้วยไม้สักหุ้มทอง ประดับอัญมณี ค่าก่อสร้างทั้งสิ้นประมาณ 90 ล้านบาท ใช้ในงานพระศพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เป็นคราวแรก ส่วนองค์แรกสร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้า โปรดกระหม่อม พระราชทานพระศพ สมเด็จพระบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าแจ่ม กรมหลวงศรีสุนทรเทพ พระโอรสในรัชกาลที่ 1 ที่ประสูติแต่สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี เป็นคราวแรก และองค์ที่ 2 สร้างขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ แชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ขอบคุณค่ะ